สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพาไปเที่ยวปราสาทหินโบราณอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ๆตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ห่างกันเพียง แปดถึงเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ คือปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ตั้งอยู่ในเขตของอำเภออุทุมพรพิสัย นะครับ ระยะทางจากอำเภอเมืองไปยังปราสาทสระกำแพงน้อย ก็ห่างกันประมาณ แปดถึงเก้า กิโล บนทางหลวง สองสองหก ที่เห็นในจอภาพนี่แหละครับศรีสะเกษมุ่งหน้าไปยังอำเภออุทุมพรพิสัย นะครับ จากต้นไม้ที่เห็นลูกศรชี้อยู่นั้นก็คือ อาณาเขตของที่ตั้งปราสาทสระกำแพงน้อย ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในเขตของวัดเทพปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ถ้าเรามาจากอำเภอเมืองศรีสะเกษมุ่งหน้ายังอำเภออุทุมพรพิสัยถึงกม ที่เก้านะครับ เราก็ต้องไปกลับรถก่อนนะครับที่เห็นในจอภาพนี้แหละครับ แต่ถ้ามาจาก อำเภออุทุมพรพิสัยมาจากสี่แยกส้มปล่อย มาจากอำเภอราศีสไลยที่มาตามทางหลวงสองสองหกแห่งนี้ นะครับ ก็อยู่ฝั่งเดียวกับทางรถวิ่งเลย นะครับ หลังจากกลับรถเราก็วิ่งย้อน คือจะมุ่งตรงเข้าสู่ เมืองศรีสะเกษนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีศาลาสีเหลืองสองศาลานะครับ อยู่ขนานกัน นะครับ เห็นหลังคาสีเหลืองก็ชะลอรถครับผม เตรียมที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่เขตของวัดเทพประสาทนะครับ ตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไปเที่ยวชมปราสาทสระกำแพงน้อย โบราณสถาน ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆอำเภอเมืองศรีสะเกษ ภายในที่ตั้งปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับ จะเห็นทางหลวงสองสองหกนะฮะรถวิ่งไปมาอยู่ติดริมถนนเลยว่ากันเถอะนะครับ ตัวปราสาทมีต้นไม้ล้อมรอบ นะครับ เป็นปราสาทที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ แต่ที่สำคัญของปราสาทแห่งนี้ ก็คือเป็นที่ตั้งของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งในหลายแห่งของประเทศไทยนะครับ ที่ใช้ น้ำจากบ่อนี้ใน พระราชพิธีต่างๆนะครับ จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับว่านี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เป็นสระน้ำขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ตั้งอยู่ฝั่งด้านซ้าย อขององค์ปราสาทนะครับ ถ้าจะพูดก็ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือว่ากันเถอะนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าสู่ปราสาท สระน้ำนี้จะอยู่ทางขวามือเรานะครับ คลิปก่อนผมเคยพาไปเที่ยวปราสาททำจานที่อำเภอปางกูนะครับ ก็จะมีสระน้ำลักษณะเดียวกัน แต่ที่ ปราสาททำจานนั้นจะมีขนาด ที่กว้างกว่า แล้วก็ลึกกว่าขั้นบันไดของหินศิลาจะลึกลงไปกว่า แต่ไม่มีน้ำนะฮะ แต่ที่ปราสาทสระกำแพงน้อยนี่ยังคงมีน้ำตลอดเวลา หลังจากชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมจะพาเข้าไปเดินชมปราสาท ไปชมหินทุกก้อนนะครับ ทุกมุมที่ตั้งอยู่ภายในปราสาทสระกำแพงน้อยแห่งนี้ นะครับ ปราสาทสระกำแพงน้อยเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้น ภายใต้อิทธิพลของวัฒนธรรมขอมนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับพุทธศาสนา โดยมีการ ค้นพบว่าสร้างขึ้น ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด นะครับ โดยเรียก ปราสาทลักษณะนี้ว่าอโรคยาสารหรือศาสนสถานประจำโรงพยาบาลนะครับ ก็เหมือนกับปราสาทธรรมจารย์ที่อำเภอปางกูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปเที่ยวชมนั่นแหละครับ มีที่ตั้ง มีลักษณะของปราสาท มีสระน้ำ ตำแหน่งต่างๆคล้ายๆกัน นะครับ โดยปราสาทสระกำแพงน้อยแห่งนี้นะครับ สร้างด้วยศิลาแลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ ซุ้มประตูทางเข้าหรือโคปุระที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ตรงบริเวณกึ่งกลางของกำแพงปราสาทนะครับ ทางทิศตะวันออก ทางด้านข้างยังมีทางเข้าขนาดเล็กอีกหนึ่งประตู นะครับ ส่วนด้านนอกนั้น ก็จะมี สระน้ำขนาดเล็กนะครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เห็นก่อนหน้านี้นั่นแหละครับ แล้วก็มีสระน้ำขนาดใหญ่ หรือศัพท์ทางโบราณคดีเขาเรียกว่าบาลายนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นแหล่งน้ำชุมชนของคนโบราณในสมัยนั้นนะครับ เข้าไปเที่ยวชม ปราสาทสระกำแพงน้อยด้วยกันครับ